ผมสวัสดีครับ ตอนนี้ก็ บุ้ยพร้อมมาสตาร์ทเครื่อง
เสียงไหม เสียง
ดำเนี่ยบังนะดำ อันนี้ทดลองขับทดลองขับนะครับทดลองขับ ลุงก็ได้ทดลองขับรถไถขี่ขี่โดดลงผุนดูลุง โดดลงผุนบ้างด้วยครับ ลุงครับแอร์เย็นป่ะครับ ลุงแอร์เย็นป่ะรถอ่ะ
เย็นปะนาย
แอร์เย็นป่ะครับผม เย็น <laughs> ไปแล้วบาทเลย เออ ไปไหนไปไหนโจ้
มีหลังคามีหลังคาเลย
เออ แดดร้อนปันไดเพื่อที่เป็นน้ำเจ้าไปแล้วครับไปแล้วครับรถเขาเจ้าไปแล้วน้ำเอาเลยรถเจ้าเด้อ เซลเอ้ย มันไปแล้วเด้อนะ
แต่มันน่าเอา
เออน้ำเอา
ใส่ใส่น้ำมันหลายบ่ ถ้าน้ำมันบ่หลายถือไปไกลกันแล้ว
ไปแล้ว แต่ไปแต่น้ำมันก็หมด
อ๋อเดี๋ยวน้ำมันกับเบิร์ดว่าเติมมาหลายเนาะ
ใส่บ่หลาย
โอ้
ใส่บางซ้อนหนึง
เนี่ยเป็นจังไดไปล่องรถเป็นจังไดครับผม ครับดีป่ะครับดีป่ะรถอ่ะ ฮะ รถครับดีป่ะ
ครับดี
ครับดี
เจ้า
<laughs> จะล่องครับรถตีญา
ว่ายบ้านนะครับเลยว่า
<laughs> คือว่าครับดีซะนะ
อ่า โอ้ยครับก็เป็นแหละอันยาเอ้ย บ่
เพิ่นอันอันเพิ่นว่าสิเนี่ยลุงบิดลุงลุงบิดเพิ่นว่าสิซื้อให้เจ้าครับแม่ญา
พี่หน้าก็จะเอารถเกี่ยวให้
บ่
บอกว่าอันหน้าเจ้าก็เฮ็ดเองเด้อรถก็ซื้อให้แล้ว
โอ้ย
ว่าจังได
ก็บ่ว่าจังไดล่ะเนาะให้ขับก็สิได้เรียนขับนั่นแหล้ว
ว่าจังไดตัดสินใจดูตัดสินใจดู โอ้ไปเรียนครับโอ้สู้บ่สู้บ่ญาถ้าเพิ่นปล่อยให้เฮ็ดหน้าเองอีหลีนี่สิสู้บ่นี่
เรียนขับซะก่อนล่ะเนาะ ฮะ สู้
กับปูพองอะนะ
อ่าสู้เลย
พากันดำนาทวนๆอยู่กลางทงสองผัวเมียล่ะติ
จ้า
ว่าไว้ก็แชเจ้าแล้วมาซอย
ว้ายอย่าวางสั่น
ให้ลูกให้หลานนี่ล่ะ
โอ้ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิมากินซอยดอกแม่สั่นนะ
ซอยเนาะ
ลงเพื่อนเราบอก
นี่เด้
อันเป็นจังไดก็ว่าจักไรปีนี่จักจักไรปีนี่สิเฮ็ด
สี่สิบห้าสิบหมดแล้วครับ
โอ้สี่สิบห้าสิบไร
แม่น
โอ้สีบ้านหรือสีดำ
กะทิดำเอาแน่
เราบ้านหรอกชีวิตนะ
ดำดิครับผมตามสบายนะครับผมท่านสีดำนะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมสิขออนุญาตกลับบ้านสักสองเดือนนะครับ
ไปโลด
เกี่ยวเขาจะมากว่า
เออบัตรเกี่ยวเขานะเกี่ยวกับบัตรบัตรบัตรตอนเกี่ยวเขากับที่บอกเด้ ตอนเกี่ยวเขาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมีธุระอยู่เหรอวะคือยังลูกชายเจ้าล่ะมันหัวแหลมขนาดนั้นวะ อ้าวเมื่อกี้ของบ้านเรียนนั่นยังเอียกกี่ดื้อแท้
โอ้จวดดีขนาด
ไปแล้วไม่ทันแล้ว
ไปแล้วเอ้ยรถไม้กระจวดธรรมดาแล้วเนาะ อันอันเจ้าของรถคือว่าอันร้อย
เฮ้ยมาเฮ้ยมา
เป็นดอก
เจ้าของรถ
แต่มอง
นั่นครับ
ยังบ่เป็นดอก
โอ้ยตายเด็ดตาแนม
ลงให้ใหญ่เลย
ลงให้ไง
ให้น้อง
ที่ไปล่องไถบ่มื้อนี้จะเอาไปให้ได้บ่มื้อนี้
อันนี้ของลุงเสือนะ
บ้าเขาจะสิไปส่งตอนบ่ายนี่ได้นี่
อ๋อมื้อนี้เอาไปบ่ได้
สิไปส่งตอนบ่าย
คือว่าเอา
เขาจะไปมือใด
บ่รู้แล้ว
ให้เขาจะเอาไปส่งเลย
วันจะคุย
อันนั้นเจ้าครับเมื่อเราได้ซ้ำนี้นี่เอง
ของลุงของลุงเสือนะคะ
ย้ายบ่เป็นอยู่
เขาเขียน
มาแล้ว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 
แม่พ่อแม่พ่อแม่โอ้คุณขี้เรียน คนว่ามันคักได้เนาะ ขี่ไปรถเจ้าของได้เดี๋ยวนี้นะ
ลุงเสือมองเลย
โอกาสครับ
ลุงเสือมองเลย
โอ้ยเจ้าพูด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 ที่เอาพูดที่เอาแต่ยืนเบิ้งอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็น
พ่อไม่หัดขับดู
ช่วงนี้ บ่ทันได้กล้าดอก
อืม
พ่อยังบอกกล้าขับพ่อนี่ขับตรงนี้เองมันมันมีรถ
ต้นตึกเขาเจ้า
ไปเฮียนยังไงสิไปต้นนี้ยังก็คอย
ของลุงเสือค่ะ
เดี๋ยวมันจะคนตึก
มาแล้วมาแล้ว เอฟ ซี เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปเบิ้ง
ก็ให้มันบอก
มีแต่ เกียร์สองเกียร์สี่เหรอมีเกียร์กระต่ายกับเกียร์เต่า เกียร์กระต่ายก็เร็วเกียร์เต่าก็
ได้บอกกล้าบ่ได้ที่สั่งมาได้ถูกมันเนาะ
เออว่าอยู่แม่ ใจบ่กล้าบ่ได้ขี่สั่งง่าเด้อ ครับผม เอ่อเซลครับสอบถามนะครับมีแบบติดแอร์บ่ครับ
มีแบบติดแอร์ไหม
ครับผม
ถ้าเป็นรุ่นนี้ยังไม่มี
โอ้ยอย่างไรเดี๋ยวผมมาซื้อตอนติดแอร์ก็ได้
ก็ต้องทำเองครับ option นี้ต้องทำเองครับ
ผมสิไปทานซื้อติดแอร์ดอกครับ <laughs> อันนี้ให้ลุงเสือไปก่อนครับผมผมจะเอาตอนซื้อมันติดแอร์นะครับผมก็สิซื้อ
ใครจะขับกลับ
ใครนะครับครับผม
ใครจะขับกลับ อ๋อจะเอาไปส่งใช่ไหมครับครับผม ขับไว้
ที่ทะเบียนเลขรถอยู่ตรงไหน
ผมว่าซื้อแล้ว
ทะเบียนเนาะ
ทะเบียน
ทะเบียนนี่ต้อง
แบกใส่รถลุงที่มีไปลอตเตอรี่
อยู่ทะเบียนอยู่ตรงนี้
อ๋อ
แต่มีเลขเครื่องกับเลขรถให้ให้ได้ดูอยู่
เก้าเก้าลง
ทะเบียนเลขรถ
เลขเจออะไรครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูทะเบียนเลข
ไปไปไปเบิ้งเบิ้งเลขรถ โอ้
อันนี้ทะเบียนเลขรถค่ะ
แล้วก็ตัวเนี้ย
เก้าสี่ตัว
เลขเครื่อง
อ่าเดี๋ยว
เลขเครื่องตัวนี้นะ
นี่ค่ะ
โอ้เลขเครื่องเลขรถนะครับผม
เออตัวนี้
เดี๋ยวให้เพิ่นให้เพิ่นเบิ่งก่อนเบิ่งเบิ่งแล้วก็ถอยนะครับเบิ่งแล้วก็ถอยนะครับไปพูดเบิ่งน้ำครับ โอ้ตายแล้ว <laughs> เบิ่งเอาเด้อ พ่วนนะ โอ้โอ้เด็กงามเด็กงามเด็กงาม ไปไปมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถคู่โบต้าคันนี้แหละสิถือขาย <laughs> คันนี้แหละสิถือขาย
แล้วอะไรที่ผมต้องมีบ้าง ครับผม กุญแจปัจเจเรื่องมีมีแถมไหมแถม
นี่
เลข
อืม
มีมีแถมอะไรอีกมั้งครับ
มาเขาพยานเอกสารเขายัง
ก็จะมีพวกอ่าปั๊มลมอย่างเงี้ยครับผมอ่าประแจเลื่อนแม่แรงสายสูบน้ำมันครับผมบัตรอ่าส่วนลดอ่าค่าไหลยี่สิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยครับ
แล้วคนนำทางมาได้แล้วครับ
คนนำพานี่ครับ
นี่นี่เยอะนะคนนำทาง เสื้อแถมเสื้อไหม
แถมเสื้อมีครับผม
เอาให้ครบเลยได้ไหม
ได้เลย
มาเลย
บู เจ้าก็กระตั้งกล้าขอเพิ่นก็กล้าให้ได้บาทนี่เพิ่นว่าเสื้อเพิ่นสปอร์ตคือหยังนี่ครับผม
กล้าแจก
ครับผมหลังจากที่ ทดลองเครื่องแล้วก็ตัดสินใจว่าจะเอานะครับของลุงเสือนะครับผม รถคันนี้จะเป็นของลุงเสือไว้ทำนาปีนี้นะครับ ครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันนะครับเอาหาซิปติไม่ได้เอาสี่สิบบ่ หาสิบแรกนะครับผม ก็เอาห้าสิบแรงนะครับผม ครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับสวัสดีครับผม เอ้าบ่ไปล่องรถน้ำเพลินบ่ โอ้ยครับผมสวัสดีครับ